สาธุสาธุสาธุลูกเอ้ยลูกหลานมาอยู่กรุงเทพก็ได้เพิ่นมาเยี่ยมมายามปู่เฮามาคารวะปู่เฮาเนี่ยละให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนเด้อลูกหลานปู่เฮาปีใหม่เข้ามาเนี่ยก็ขอให้มันให้ยืนสุขภาพแข็งแรงอย่าไม่เจ็บไม่เป็นไม่ป่วยเดินทางไปใช้กระยาให้ตลอดปลอดภัยเบิดทุกผู้ทุกคนลูกหลานปู่เฮาเด้อ อ้าวให้ก็ดีให้ก็ดีให้ก็ดีอย่าให้มีเคราะห์มีเข็ญน้ำลูกน้ำหลานเด้อปีใหม่เข้ามาก็ขอให้ใหม่เบิดจอนอยู่แนวเงินทองก็ให้มันเกิดมาใหม่ๆโลดให้มันรวยๆไวๆอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงอย่ามีเจ็บมีป่วยไม่เป็นนะลูกหลานเจ้าวันนี้ไปใส่มาใส่ก็ให้ตลอดปลอดภัยทุกคนเด้ออายุมั่นขวัญยืนเด้อสาธุให้มั่นให้ยืนลูกหลานปู่เฮาไหมล่ะมา อ้าวให้ก็ดีให้ก็ดีอย่าให้ไม่เจ็บไม่เป็นไม่ป่วยลูกหลานเจ้าสุขภาพแข็งแรงเลยล่ะเด้อไปใส่มาใส่ก็ให้คนนับถือลือหนาลูกหลานเรียนหลังเขียนหลังสือให้มันจบให้ได้เป็นเจ้าเป็นนายลูกหลานปู่เฮาดูเย็นเป็นสุขอย่ามีเจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยให้ตลอดปลอดภัยเด้อลูกเอ้ยสาธุ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางไปสู่ถ้ำนาคานะคะ จองคิวไว้ที่รอบ8โมงนะคะแต่ตอนนี้ก็คือใกล้8โมงแล้วยังไม่ถึงเลยนะคะไม่เป็นไรค่ะแต่ก็คือว่าน่าจะเป็นรอบที่ใกล้เคียงกันก็คือจะไม่ถึงประมาณ8:30หรอกก็เราก็จะไปให้ทันเวลานะคะ แล้วก็เดี๋ยว อากาศตอนเช้านี่รู้สึกว่ามันก็หนาวๆเย็นๆเนาะแต่วันนี้คือเห็นแล้วว่ามันมีแดด ก็คิดว่าจะ เดินได้สบายๆนะคะอากาศวันนี้จะอยู่ที่ประมาณ 20-22 องศานะคะก็ ขอเป็นกำลังใจให้พวกเราขึ้นไปถึงยอดด้วยนะคะแต่ก่อนเมื่อกี้เราก่อนที่เราจะมาที่ถ้ำนาคาเราก็ไปที่ศาล พ่อปู่อือลือนะคะก็ให้พ่อจ้ำได้ผูก ข้อมือไว้เพื่อเป็นแบบว่า เหมือนกับรับพรว่าขอให้เราขึ้นไป ได้อย่างปลอดภัยมีการอวยพรสิ่งต่างๆในหน้าที่การงานในหลายๆอย่างก็คือพ่อจ้ำจะพูดให้เราหมดเลยพ่อจ้ำก็จะถามเราว่ามาจากไหนอะไรอย่างนี้แล้วก็บอกว่ามาจาก ที่ตรงนี้ตรงนี้นี้แกก็จะพูดไปอวยพรเสร็จสรรพพร้อมผูกข้อมือของเราเองคือเราขอพรเพื่อที่เราจะให้ขึ้นถ้ำนาคาได้อย่างรอดปลอดภัยนะเราก็ไปดูกันนะคะว่าระหว่างทางจะเป็นยังไงเนาะจะเหนื่อยแค่ไหนแต่เขาบอกว่าเขาไม่ให้บ่นนะเดี๋ยวเราดูแล้วกันนะจ๊ะ ไปขึ้นทะเบียนนะคะ ว่าเราจองผ่านแอปมาแล้ว แต่ตอนนี้สมาชิกของเรานั่งพักทานข้าวกันอยู่ข้างล่างอยู่เลย ทางขึ้นวันนี้นะคะจะต้องผ่านทางน้ำตกตาดวิมานนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าต้องให้ผ่านทางนี้เท่านั้นทางอื่นปิดแต่ก็เห็นมีอยู่นะคะที่ไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งแต่ก็ เราทำตามกฎของเขาดีกว่านะคะ มาผ่านจุดคัดกรองก่อน หายใจไม่ออกเนี่ยถ้าใส่แมส <laughs> เราจะไปกันอย่างช้าๆ พ่อเต่าที่เขาบอกว่าขออายุยืนยาวใช่ไหม เหมือนเต่าจริงๆเลยนะไม่หรอกเหมือนเต่า
ครับโปรโมชั่นอ่ะเดี๋ยว
ตอนนี้นะคะ เป็นลมอยู่หนึ่งค่ะ ไกด์เรามีสปอนเซอร์ให้ <laughs> และก็มีเกลือแร่ด้วยเอาหน้ามืด
ไม่ใช่เป็นลมแค่หน้ามืด
นี่ รู้สึกสดชื่นไหมสดชื่นไหม
ออนก็มีเกลือแร่
สดชื่นไหม
อร่อย
ถ้าคนที่ชอบเป็นลมควรจะเตรียมพวกของหวานช็อกโกแลตสปอนเซอร์เกลือแร่อะไรที่ทำให้เราสดชื่นตรงนี้ได้แล้วก็เอามา
ไปต้องกินหมดเลยเหรอ
อืม
เลย นักท่องเที่ยวที่นี้นะคะก็ ข้อที่ต้องรู้เลยก็คือธรรมชาติ อย่าเที่ยวไปขูดขีดอย่าเที่ยวไปทำอะไรเพราะว่า ขนาดรอยบางรอยนะคะ10 ปีก็ยังไม่หาย ฉะนั้น ธรรมชาติที่เขาสร้างมาเป็นพันปีอ่ะ ก็ให้เขาคงอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆดีกว่า ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็น
ตอนนี้ก็หญ้าขึ้นเยอะนะ
ผาหนุมานค่ะ
หินที่เราเห็นตรงนั้นน่ะจะเป็นหน้าคล้ายหนุมาน
ค่ะ
อย่างที่คุณอุ๋มอิ่มเขาบอกว่าอยู่คล้ายๆพญาวานรนะ ก็คือ ดูสิตรงนั้น จมูกปาก แล้วก็คาง
ตรงที่มีประตูเมืองลับแลเนี่ย เขาบอกว่ามันจะมีแกลบอะเป็นเปลือกข้าวใช่ป่ะมันจะไหลออกมาจากประตูด้วย แต่ว่าตอนนี้ไม่แน่ใจว่ามีอยู่ไหมนะแต่ก็อยากเห็น แล้วก่อนหน้านี้ เขาอะตั้งชื่อถ้ำนี้ว่าถ้ำแกลบแต่ว่า ก็เขาเพิ่งมาค้นพบว่ามีแบบเป็นเกล็ดอย่างเงี้ยเขาก็เลยตั้งชื่อใหม่เป็นว่าถ้ำนาคา
จาก ถ้ำนาคาแล้วนะคะ เรา รู้สึกว่าเราพิชิตได้แล้วนะคะ วันนี้นะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ขึ้นไปประมาณ 9 โมง แล้วก็ลงมาถึงก็ราวๆเกือบบ่าย 2นะคะ ก็รู้สึกว่า มีความแบบ ต้องใช้ความศรัทธาจริงๆนะคะ เพราะว่าที่นี้แบบทางระยะทาง เหมือนจะ ไม่เยอะนะ 2.45 กิโล แต่ ความที่มันชันมากนะคะ เราต้องใช้พละกำลังในการขึ้นนะคะ เพราะแล้วแถมบางที่นะคะ ต้องแบบมีเชือกดึงอะไรอย่างเงี้ยแบบ ซึ่งก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ก็ มีพักบ้างอะไรแบบนี้นะคะคือพักคือทีมเราอะแบบพักได้เรื่อยๆเลยนะ แบบเหนื่อยก็พักไปเรื่อยๆ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ มันถึงใช้เวลาเยอะนิดนึงนะคะ ก็ สำหรับความรู้สึกที่แบบว่าได้มาครั้งนี้ก็รู้สึกแบบว่าดีใจมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้แบบไม่คิดว่าจะได้มาเลย มีความคิดว่าคืออยากมาอยากไหว้แต่หาคนมาไม่ได้เลย จนแบบเริ่มท้อก็แบบไม่ได้ คิดจะพับแพลนแล้วแหละ แล้วก็แบบทีนี้พี่ก็ เขาก็โทรมาว่าเออเนี่ยมีเพื่อนจะพาไปอย่างเงี้ยก็แบบดีใจมากก็เลยแบบว่าโอ๊ยเป็นแบบ การขอพรที่แบบว่าโอ้หนูจะได้ไป สัมผัสสิ่งมหัศจรรย์ของ ประเทศไทยแล้วนะคะ ที่แบบว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มาก เพราะว่าในขณะที่ว่าเดินระหว่างทางเราจะรู้สึกเลยว่าขนลุกมาก เพราะว่า บางที่ที่มันคิดว่ามีพลังงานแรงอะก็คือเราจะรู้สึกได้ว่าขนเราลุก แล้วก็แบบพอเดินดูไปข้างๆเราก็จะเห็นว่าเอ้ยตรงเนี้ยมันใช่หัว แน่นอน แต่แบบว่า อาจจะแบบปกคลุมด้วยใบหญ้าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาไม่ได้แบบนั้นนะแต่ความรู้สึกคือใช่แน่เลยแล้วเยอะมากตลอดเส้นทางเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นที่ที่เขาแบบว่านี่เป็นหัวที่1เป็นหัวที่2อันนั้นก็คือจะพลังงานเยอะมาก ก็อยากจะให้คนที่แบบว่าอยากตั้งใจอยากจะไปขอพรก็สามารถไปขอพรได้นะคะ อย่างที่ หลายๆท่านที่ได้ไปก่อนหน้านี้ที่เขาบอกไปนะคะว่าขอพวกในเรื่องการงานสุขภาพครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยคือจะได้นะคะก็ แล้วก็สิ่งสำคัญนะคะที่เวลาเราขึ้นไปนะคะ เรา ไม่ต้องไปลบหลู่อะไร เราขึ้นไปด้วยจิตใจที่เราแบบตั้งใจที่จะไปจริงๆ ไม่มีการ ค้านใดๆทั้งสิ้นในความคิดว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่พูดในสิ่งที่ไม่ดี แล้วก็มือก็ไม่ต้องไปจับอะไรมากนะคะ แล้วนั้นนะคะ ธรรมชาติเขาก็จะ ให้เราได้เห็นสิ่งสวยงามนะคะ ก็วันนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย
จากตำนานเรื่องเล่าขานของสถานที่แห่งนี้ ทำให้เราได้รู้ว่าการไม่เข้าใจกัน โกรธกัน ก่อให้เกิดความขัดแย้งกัน ซึ่งนำมาถึงความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ เมื่อเราได้เห็นตัวอย่างของความสูญเสียเช่นนี้แล้ว ก่อนจะทำอะไรให้พึงระลึกอยู่เสมอว่า เราควรอยู่ในสติที่สงบ ดังนั้นการหันหน้าเข้าหากันเพื่อปรับความ